สำหรับตัวนี้นะครับเป็นกล้องฟูจินะรุ่นซูม 30 เท่านะมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเลยคือตัวสวิตช์ตัวนี้นะฮะที่ผมจะต้องแกะออกมาดูเพราะว่า มันใช้ไม่ได้เดี๋ยวเปิดติดเดี๋ยวก็ กดไม่ติดนะ ต้องเปลี่ยนตัวนี้ เดี๋ยวจะต้องแกะดูก่อนแล้วก็หาอะไรไปเทียบเพราะตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือผมแกะตัว แผงออกมาหมดแล้วนะครับตัวจอภาพด้านหลังทีนี้มันเหลืออยู่ บริเวณตรงนี้เป็น ตัวเก็บประจุนะครับที่ยังออกมันทำให้แผงวงจรไม่สามารถเปิดได้ถ้าเราเปิด ตัวนี้ออกได้นะฮะ ก็สามารถแกะพวกเซ็นเซอร์จอเซ็นเซอร์รับภาพออกได้นะเพราะตัวเครื่องมันเนี่ยตัว body นะครับ จะ แยกส่วนกับตัวเลนส์นะครับซึ่งตัวเลนส์เนี่ย จะรวมอยู่กับตัว เซ็นเซอร์นะฮะ ทีนี้ก็ ต้องบัดกรีเอา ตัวเส้นนี้ออกก่อนนะครับ 4 เส้นทีนี้ก็เลยต้องจำ สีให้ได้นะครับ
ครีม ครีมอยู่ไหนวะ อ้าว กี้จับใช่ไหม
แต่รุ่นนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือตัวถ้าสังเกตดูดีๆนะครับถ้ามองใกล้ๆอาจจะเห็นเป็นตัวหนังสือบอกเลยว่า ตัวไหนใส่ สายไฟสีอะไรเชื่อมกับสายไฟสีอะไรนะครับนี่ก็ค่อนข้างดูง่ายไปหน่อยหนึ่ง ไม่รู้รุ่นอื่นจะมีเหมือนกันหรือเปล่านะแต่อันนี้มีนะฮะ คือผมไม่มีครีมเล็กนะ ก็เลยลำบากหน่อย ตัวนอกออกง่ายครับแต่ตอน ประกอบนี่แหละ ตอนใส่สายไฟมันจะ ต้องเป๊ะนิดหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็อายุ น่าจะใกล้ๆ10 ปีแล้วนะฮะ อายุค่อนข้างเยอะแต่ว่าแทบไม่ได้ใช้เลย เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็เปิดได้ละ ก็จะเหลือสายไฟเพราะด้านบนดูอีกทีว่าต้องออกไหมนะครับ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน เราก็จะได้ตัวคาปาออกมานะครับตอนนี้ค่อนข้าง อันตรายเนาะถ้ามันมีไฟค้างอยู่ก็คือช็อตได้นะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะ ตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับ เจาะ ก็ยังติดอยู่นะฮะแต่ว่าเราที่แน่ๆเลยคือเราเอาเลนส์ออกได้แล้วนะเห็นน็อตไหมครับมีอยู่4ตัวนะ น็อต1 2 3ตัวนี้4นะเราจะน็อตออก ควงอยู่ไหนวะ ตัวไขควงนะครับจะเป็นไขควงแฉกนะครับที่ใช้ในการขันออก พยายาม ระวังนะฮะอย่าให้มันตกกระแทกหรืออะไรเพราะบริเวณที่สำคัญของกล้องนี่ก็คือตัว เซ็นเซอร์นี่แหละครับถ้าเซ็นเซอร์เสียหายนะมันก็เหมือนกับกล้องเสียหายไปด้วยนะ อันนี้ก็มาแชร์กันดูนะครับพอดีว่ากล้องเสียพอดีนะผมก็เลย เอามาทำดีกว่าเอามาแกะซ่อมดีกว่าไหนๆก็ มันใช้ไม่ได้เอาไว้เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับจะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เปล่า ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะมันค่อนข้างมุมอับนิดนึงนะอันนี้ก็เราก็ได้ออกมาละอันนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์กล้องนะครับ แยกส่วนชัดเจนนะเซ็นเซอร์จะรวมกับเลนส์นะครับ ตัวนี้ก็พยายามระวังนะครับ อย่าไป ตกกระแทกอะไรนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อย่าไปเปิดฝาเลนส์ออกนะครับมันจะมีฝุ่นเข้าไปได้ ก็แยกไว้ ตอนนี้เรามาดูส่วนของ body นะครับ body มีอะไรบ้างนะ ส่วนที่เราจะต้องการแกะเลยคือตัวบริเวณนี้ แต่ทีนี้แกะยังไงดี ยังติดสายไฟอยู่นะไม่แน่ใจว่าจะต้องแกะออกหมดหรือเปล่านะ ถ้าออกหมดในงานใหญ่เลยนะเนี่ย รุ่นนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับบอร์ดนะ ถ้ามองเห็นนะ จะเห็นสัญลักษณ์ย่อๆตัวย่อนะครับ เป็นแทนสัญลักษณ์ของสีนะครับอย่างตัวนี้เป็นตัว R แทนสีแดง B เป็นแทนสีดำขาดไปแล้วนะครับ เกรนะครับ ตัว GY นะสีเทาแล้วก็ตัว White นะสีขาว แยกชัดเจนนะครับ บริเวณนี้ก็เหมือนกันนะครับ สีแยกชัดเจนเนาะเวลาประกอบคิดว่าค่อนข้างจะง่ายอยู่ สีชัดชัดแต่จะมีบริเวณตรงนี้นะครับที่เป็น สายไฟนะครับ น้ำเงินดำน้ำเงินแดงนะครับ อันนี้ต้องจับนะ เพราะว่าไม่ได้เขียนสัญลักษณ์แทนสีไว้นะครับ ดูแล้วจะต้องเอาออกหมดเลยนะ ไม่เป็นไรตัวนี้แกะแล้ว เราจะมาเปลี่ยนแค่ สวิตช์ <laughs> แต่ต้องแกะหมดนะครับ เพราะงั้นถ้าช่างเขาทำอะไรใน ก็ เขารู้สึกว่าเขาคิดแพงนะ แต่ต้องลองคิดดูใหม่เนาะตัวนี้ น่าจะต้องออกหมดเลยนะครับ คีมเล็กผมไม่มีนะครับ เลยใช้เป็นคีมใหญ่ไปเลย คีมงานไฟฟ้าไปเลย ก็ต้องค่อยๆระวังสายขาดใน เพราะสายตัวนี้ค่อนข้างบางนะฮะ สายไฟตรงนี้ค่อนข้างบาง บัดกรีนะฮะ พยายามจี้ไม่นานนะครับ แป๊บเดียวเพราะว่ามัน ชิ้นส่วนข้างในมันค่อนข้างเล็ก ไม่รู้ว่าตัวไหนจะขาด ความร้อนอาจจะเสียหายได้นะครับ เข้าไปตรงกลางอีกหน่อย เดี๋ยวขอดูนะว่าต้องแกะอะไรยังไง ก็เหมือนจะหมดแล้วนะ เหมือนจะไม่ต้องเอาออกแล้วนะ แต่ว่า ยังหาช่องเอาน็อตออกไม่ได้ ตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้ผมเข้าใจผิดแล้ว ตัวนี้จะเป็นสายนะ สายสวิตช์นะครับ ส่วนสายคาปาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจเป็นคาปาหรือว่า อ๋อ เป็นคาปานะครับ เหมือนแบตเลย ทนแรงดันได้ 330 โวลต์นะครับ แรงกว่าไฟบ้านนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าตัวนี้มันยังมีประจุอยู่ ก็ให้คลายประจุก่อน เอาหลอดไฟมาต่อนะครับ ไม่งั้นอาจจะช็อตได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ คือจะมีตัวแทนนะ ตัวหนังสือแทนว่าแต่ละเส้นต้องใช้ ต่อสายไฟสีอะไรนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอาตัวคาปาออกก่อน แป๊บเดียวนะครับ ถ้าหัวแรงดีหน่อย ไม่ต้องจี้นานก็หลุดแล้วนะครับ ต่อไปเหลือสายไฟด้านบนนะครับ ทีนี้ผมยังหาช่องทางที่จะออกไม่ได้เลย ถ้าเอาตัวนี้ออกแล้วเราจะเอา เปิดสวิตช์ได้อย่างไร ดูแล้วก็ไม่มีช่องขันน็อตเลยนะครับ อันนี้คือมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ผมก็ แกะครั้งแรกนะครับ เพิ่งเคยแกะอุปกรณ์พวกนี้นี่แหละนะครับ ก็จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยนะ เอาไว้ดู กรณีเผื่อลืมหรือต่อวงจรอะไร ไม่ตรง ได้แก้ไขทัน จะได้มี เอาไว้ดูว่าเอ้ยผิดตรงไหน ขาดในไปแล้วเห็นไหมครับ สายขาดหน่อยเดียวก็ขาดแล้วบางมากนะครับ ทีนี้ตอนต่อจะลำบากเพราะสายสั้นกว่าเดิมนะ ตรงนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ออกสักหน่อยนะครับ เป็นแฟลชนะครับ ไฟแฟลช คือมันเล็กมากอะใช้มือก็ นะหลุดแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เหลืออีก ฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะพอแล้วแค่นี้นะครับ ทีนี้ดูนะครับ จะเปิดอย่างไร เปิดฝาพวกนี้ยังไง ผมยังหาช่องเสียบน็อตไม่เจอนะ แกะเนี่ยออกก่อน อันนี้คือแกะด้นสดไปพร้อมๆกันเลยนะ มีตัวแปลงไฟนะตัวนี้นะ ผมจะออกยังไงดี ดูแล้วเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกันเลย แปลว่าอาจจะต้องงัดจากด้านบนเหรอ ตรงนี้เป็นรางถ่านนะ มีน็อตอยู่ข้างในไม่แน่ใจเกี่ยวหรือเปล่านะ ฝาครอบ ตัวนี้ไม่น่าเกี่ยว แต่ทีนี้จะออกยังไง น็อตตัวค่อนข้างเล็กนะครับ พยายามอย่าให้มันหาย ถ้าหายแล้วมันหายากเลย นี่มีน็อตเหมือนจะออกได้แล้วนะฮะ แต่ว่าติดอะไร สงสัยต้องเอาแผงวงจรออกนะครับ รู้สึกว่า ทำงานยากเกะกะแล้วนะฮะ สายไฟอีก2เส้นนะครับ เนี่ยถ้าหัวแรงร้อนนะครับ มันก็จี้แป๊บเดียวนะฮะ ตัวนี้จะเป็นวงจรของตัวกล้องนะครับ เรียกว่าเป็นสมองของกล้องเลยนะฮะ ตัวนี้ เป็นแบบ2 layer นะครับ จะไม่มีเสียง จะมาดูตรงนี้ติดอะไรเอ่ยนะฮะ ฝั่งนี้ไม่มีที่ขันน็อตแล้ว ผมก็ไม่รู้นะฮะ ไล่ดูน็อตเป็นหลัก แต่ดูแล้วจะติดตรงหัว แปลว่าน่าจะมีอะไรล็อกอยู่แถวๆนี้นะฮะ ตัวนี้ยังทำงานได้อยู่เลย สวิตช์ตัวกด แฟลชไฟแฟลชนะครับ แต่ดูแล้วติดจากตรงนี้ออกแล้วครับแค่ดึงออกมาเฉยๆนะครับ ได้แล้วตัวนี้เป็นตัวประคองเลนส์ ผมทำอะไรร่วง เมื่อกี้อะไรร่วงน่าจะเป็นตัวกดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยหาอยู่แถวนี้แหละ ตัวนี้กล้องผมไม่ได้มีปัญหานะครับตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่ามันมีปัญหาตัวสวิตช์เปิดปิดตัวนี้นะ ต้องหาอะไรมาแทน แต่ไม่แน่ใจว่าจะหาได้หรือเปล่านะเพราะว่าอายุก็เป็น10 ปีแล้วสำหรับกล้องตัวนี้ ที่ว่าใช้ตอนนั้นคือซื้อมา10,000 กว่าบาทเลยนะ 15,000 เลยนะครับราคาไม่ได้ถูก เวลาขันน็อตนะฮะพยายาม จำให้ได้ว่าตัวไหนอยู่ตรงไหน แล้วก็อย่าให้มันหล่นหายนะเพราะน็อตตัวเล็กมากนะฮะเวลาประกอบขั้นตอนการประกอบก็ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อน ได้แล้วนะครับตัวรู้คือต้องแกะเกือบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะดูสวิตช์ตัวนี้ เนี่ยนะครับ ก็จะแกะมาดูนะบางทีอาจจะได้แค่ทำความสะอาดเฉยๆ แต่ต้องลองดูอีกทีนึง น่าจะหมดแล้ว ยังไม่ออกนะครับ ติดตัวไหนอีก นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ น็อตค่อนข้างเล็กนะครับโรงงานการผลิต <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาทำยังไง ถึงประกอบได้ขนาดนี้ ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เราต้องการคือตัวแค่นี้เอง แต่ต้องแกะทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นเวลาไปร้านซ่อมอย่าไปว่าเขาแพงเลยถ้าเขาเก็บ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะเพราะมันต้องแกะเยอะแล้วมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงที่ จะทำให้ตัววงจรตัวอื่นพังไปด้วยเสียหายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะเฉพาะตัวบนนะตัวล่างไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แกะ ดูเฉพาะตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ ดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ตัวนี้สวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิด คือเล็กมากนะตัวนี้ เราหมุนมันจะมีกลไกไปกดตัวนี้ลงนะครับ กดลงนี้ จะมากลับด้านนะฮะเวลามีการหมุนเปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้มันจะมีกลไกมันไปดัน ให้เกิดการเปิดของสวิตช์หรือเกิดการปิดนะครับ แต่ตัวนี้รู้แล้วน่าจะเป็น ตัวนี้แหละที่เสียนะแล้วก็ตัวกลางนี้ค่อนข้างที่สึกพอสมควรนะถ้าหาอะไรได้ก็จะเอามาเปลี่ยน โอเค EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะพยายามหา อะไหล่ตัวนี้ให้ได้นะครับ ตัวนี้หามาได้หาไม้ได้ ส่วนถ้าตัวนี้ถ้าหาไม้ได้ก็จะเอามาด้วยนะครับ เพราะกล้องใช้น้อยมากเลย จะ ทิ้งก็เสียดายนะครับ เอามาใช้ประโยชน์ ดีกว่านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ